สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chapter โฟร์ กับการรีวิวร้านค้าเกม Fortnite ประจำวันที่ สิบ เมษายน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในวันที่ผ่านมาได้ซื้อได้เหมาอะไรกันไป คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวนี้ครับเราจะไปดูว่าในร้านค้า item shop นั้นมีอะไรมาขายน่าซื้อน่าสนใจกันบ้าง สินค้าที่มาขายในวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นสินค้าที่เคยขายแล้ว วนกลับมาขายใหม่ครับ เดี๋ยวชิ้นไหนที่ผมเคยรีวิวแล้วหรือผมพูดบ่อยๆ ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับ สินค้าชิ้นแรกครับ I like to move it ครับ ก็เป็นไอคอนซีรีส์ที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์ครับ ก็จะร้องเพลงแนว I like to move it move it I like to move it ประมาณนี้ครับ ก็คือหลายๆคนน่าจะเคยฟังแล้วครับ ห้าร้อย V-buck ท่าเต้นเอกลักษณ์มากครับ แล้วก็ตรงจังหวะเนาะ เป็นท่าเต้นที่ค่อนข้างที่จะแหวกแนว แล้วก็หลายท่ามากๆครับ คุ้มค่านะสำหรับ ห้าร้อย V-buck ครับ ตัวละครลูกออสครับ ตัวละครลูกออสเนี่ยมีทั้งหมด สาม สไตล์ที่เปลี่ยนชุดนะครับ แต่ว่ามี สอง สไตล์ที่หลักๆครับก็คือมีหางกับไม่มีหางครับ ตัวละครเนี่ยเมื่อใส่แบบมีหางครับ เราจะเห็นว่าตัวเสื้อเนี่ยถูกยกขึ้นนะ รายละเอียดดีครับ ตัวละครใส่รองเท้าค่อนข้างสวยครับ ตัวละครถูกออกแบบมาไม่ใช่ผู้ชายหรือผู้หญิงไปใส่ชุดลูกออสนะครับ แต่เป็นลูกออสเดินได้เลย สไตล์แรกครับ ใส่เสื้อเหมือนนักบาสเกตบอล สไตล์ที่สองเหมือนเขี้ยวกุดครับ แล้วก็มีกระเป๋าคาดอก แต่ว่ารองเท้าจะหายไปนะครับ สไตล์สุดท้ายรองเท้ากลับมาครับ ตัวเสื้อคล้ายจะไปเล่นทะเลครับ ตัวละครถูกออกแบบมาค่อนข้างดีและเป็นเอกลักษณ์ครับ หากใครชอบสิ่งมีชีวิตเดินได้ที่เป็นเอกลักษณ์ครับ ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ ในตัวละครยังมีกระเป๋าด้วยครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายกับแป้นบาสครับ มีทั้งหมด สี่ แบบครับ อันแรกก็จะเป็นสีตามสไตล์ที่หนึ่งครับ สไตล์ที่สองครับที่คล้ายกับเขี้ยวกุด แล้วก็จะเป็นคล้ายกับกระเป๋าอวกาศครับ ในสไตล์ที่สาม ส่วนสไตล์ที่สี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ เป็นกระเป๋าอวกาศเช่นเดียวกัน ตัวละครราคา หนึ่งพันสองร้อย V-buck ได้ของค่อนข้างเยอะมาก เยอะมากๆครับ หนึ่งพันสองร้อย V-buck เนี่ยผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างคุ้มนะ หากใครมองหาตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์ครับ ตัวละครผู้หญิงที่คล้ายนางเงือกครับ ตัวละครนี้ไม่มีสไตล์นะครับ แต่ว่ามีกระเป๋าหลัง ผมว่าจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เลยคือตัวกระเป๋าหลังที่เป็นผ้าคลุมครับ คือผ้าคลุมปกติเนี่ยจะเป็นผ้าคลุมแบบสีทึบใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นผ้าคลุมใสครับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ตัวละครผิวสีชมพูครับ เป็นเหมือนเงือก แต่ว่าตัวละครเนี่ยไม่ใช่ตัวละครชายหรือหญิงไปใส่ชุดนะครับ แต่คือเงือกเดินได้เลยครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย V-buck ถ้ามองว่าราคามันแรงมันก็แรงครับแต่ถ้ามองถึงความโดดเด่นและเอกลักษณ์เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์เลยครับ ที่ขุดของเจ้าลูกออสครับ เสียงแหลมใช้ได้ครับ แต่ว่าการออกแบบเนี่ยเฉยๆนะครับ เป็นเหมือนจอบทั่วไปครับ มีทั้งหมด สอง สไตล์ สไตล์แรกจะเน้นสีส้มครับ อีกสไตล์หนึ่งจะเน้นสีดำและเขียวครับ อ่า เสียงเหมือนกันครับ เสียงแหลมคมชัดเจนครับ ราคา ห้าร้อย V-buck โอเคครับ โอเค อันนี้โอเคครับ ที่ขุดของนางเงือกผู้หญิงครับ ออกแบบมาสวยนะ เหมือนตรีศูนย์นะน่าจะเรียกว่าตรีศูนย์ใช่ไหมครับ โอ้ เสียงเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยครับ ก็คือเวลาฟันลงไปเนี่ยเสียงเหมือนการกระจายของน้ำแล้วก็เหมือนไปกระทบกับหินครับ เอฟเฟกต์ตอนกระจายเนี่ยเป็นสีฟ้าวิห้าร้อย V-buck ถือว่าคุ้มค่านะ ผมว่าอันนี้สวยเลยครับ ใช้ได้ใช้ได้ ต่อมาเป็น Chaos Agent ครับ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ไปอยู่ในหลายๆ ซีรีส์ของ Fortnite ครับ ตัวละครถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนนักฆ่า แต่ว่าเอกลักษณ์ของเขาเลยเนี่ย คือบริเวณมือครับที่เหมือนบอกรักตลอดเวลานะ คือเขาไม่มีนิ้วกลางกับนิ้วนางครับ เออ ตัวนี้เอกลักษณ์อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนอีกอันนึงที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือตัวหน้ากากครับ มีสองสไตล์ เวลาที่เขาถอดหน้ากากครับ หน้าของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนเป็นของเหลวนะ อันนี้ก็คือโดดเด่นครับ ผมคิดว่าตัวละครตัวเนี้ยสิ่งที่โดดเด่นเลยคือมือและก็ตัวหน้าครับ ตัวละครถูกออกแบบมาดีครับ ค่อนข้างเพียวเลยนะ เป็นผู้ชายที่ขาเล็กมากครับ ตัวละครเน้นสีดำ มีสีแดงบ้างบางจุดครับ ชุดสวยครับ ใช้ได้เลย กระเป๋าหลังครับ ไม่มีสไตล์นะครับ เป็นเหมือนตัวท่อเก็บน้ำของเขาอะครับ ไอ้น้ำที่มันไหลๆออกมาน่ะ ออกแบบมาดีนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บัคผมว่าใช้ได้เลยครับ ราคาถือว่าโอเคนะสำหรับตัวละครที่มีเอกลักษณ์แบบนี้ครับ ที่ขุดครับ เสียงเหมือนน้ำครับ เป็นเคียว ลักษณะคล้ายเคียวนะครับ เสียงตอนฟันเนี่ย มันเหมือนน้ำ แต่พอกระแทกลงไปแล้วเหมือนมันเป็นของแข็งครับแปดร้อย V-buck ก็โอเคครับใส่รายละเอียดดี ตัวปืนครับ ตัวปืนเนี่ย ปลายปืนพันท้าย ด้ามจับปลอกกระสุนไม่มีลายนะครับ จะมีลายเฉพาะตัวตรงกลางก็เป็นลายของเอ่อ Chaos Agent นะครับ ที่มันเป็นลายเหมือนน้ำดำๆห้าร้อย V-buck ผมยังมองว่าเฉยๆครับ ในส่วนของ Featured item ครับ ต้องบอกเลยว่ามีหลายๆชิ้นที่น่าสนใจครับ อยากจะอวย I like to move it ครับ กับตัวลูกออสครับ ผมว่า สองชิ้นนี้คุ้มค่าครับ เพราะว่าตัวลูกออสเนี่ย เปลี่ยนได้หลากหลายสไตล์ กระเป๋าก็มีสไตล์ครับ แล้วก็ตัว Like to move it เนี่ย รู้สึกว่าตัวเพลงเนี่ยจะเพราะมากๆ แล้วก็ท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ครับ น่าจะอวยเป็น สอง ชิ้นนี้ครับ จริงๆ Chaos Agent ก็ใช้ได้ครับ ตัวนางเงือกก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าโดดเด่นจริงๆเนี่ย ผมให้ สอง ชิ้นแรกครับ ต่อมา Daily Item ครับ ตัวละครมีมนะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นตัวละครนี้ครับ เวลาเขาแบบตั้งเป็นมีมใช่ไหม ตัวละครนี้ถูกออกแบบมาให้เรียบๆครับ ก็เหมือนถอดแบบออกมาจากมีมเลยแหละ ตัวชุดเป็นสูทที่ขาดขาดครับ ตัวละครก็นะ อ่า หน้าแบบนี้แหละ ถือว่าโดดเด่นครับ เป็นตัวละครผู้ชายนะครับ ตัวกระเป๋าหลังก็เป็นเหมือนลูกศรชี้ขึ้นครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บัคกับความเป็นมีม ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ครับ ตัวละครลิงครับ ก็เป็นตุ๊กตาลิง ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ครับ เราจะเห็นเนื้อผ้าของตัวตุ๊กตาเนาะ ตัวชุดเนี่ยผมคาดว่าอาจจะเป็นตัวละครผู้หญิงไปใส่ชุดครับ เพราะว่ารูปทรงเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนเอาคนเข้าไปใส่ตุ๊กตาเนาะหรือจะเป็นตุ๊กตาเดินได้ครับ เออก็เป็นไปได้นะแต่ว่าตัวชุดออกแบบมาดีครับตัวผมชอบตัวถุงมือมากเลยถุงมือน่ารักครับ กระเป๋าหลังก็เป็นกล้วยเนาะลิงต้องคู่กับกล้วยครับถือว่าออกแบบมาดีครับสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย บัคถ้าเกิดมีอีกหนึ่งสไตล์แบบเปลี่ยนสีได้นะจะน่ารักกว่านี้มากๆครับ กระเป๋าหลังเบอร์เกอร์ทองคำครับเจ้ากระเป๋าอันนี้เนี่ยเคยเป็นรางวัลนะครับในการแข่งขันครับแล้วก็เอามาขายในภายหลังราคาสองร้อยบัคครับก็ใครที่ชอบกระเป๋าเล็กๆสีเหลืองสีทองเนาะ อันนี้ก็โอเคอยู่ครับเวลาที่เราวิ่งเนี่ยตัวลิ้นมันขยับด้วยนะครับ เออท่าเต้นท่าเต้นแบบไร้กระดูกครับ <laughs> ใช้ได้ครับห้าร้อย V-buck ถือว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะเอกลักษณ์เลยครับ อ่าท่าเมื่อวานครับ สามร้อย V-buck อันนี้เป็นท่าเพลงลิขสิทธิ์ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับสามร้อย V-buck แม้ว่าท่าเต้นจะไม่ได้ขยับตัวมากครับแต่ว่าตัวเพลงแล้วก็จังหวะเนี่ยเพราะนะครับยังไงลองมาฟังกันดูก่อนนะครับ โอ้ ท่าเดินย้อนยุคครับ น่าจะเป็นยุคแบบยุคหินอะไรอย่างนี้เลยนะเออเท่ดีครับเสียงมีหายใจด้วยนะครับแบบโฮ่โฮ่ แล้วก็เสียงเดินที่ค่อนข้างดังครับ ในส่วนของ Daily Item เนี่ยโอ้ถ้าจะให้อวย อวยยากมากครับอาจจะเป็นตัว emote เมื่อวานแต่ผมก็อวยไปแล้วใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะเป็น เจ้าลิงแล้วกันครับผมว่าลิงน่ารักกว่าครับจริงๆตัวนี้มันเป็นมีมที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นครับแต่ผมให้ลิงแล้วกันลิงออกแบบมาดีมากๆครับตัวเนื้อผ้า มาอยู่ในส่วนของสกีหิมะครับก็เป็น bundle ที่วนกลับมาค่อนข้างบ่อยครับตัว bundle เนี่ยจะประกอบไปด้วยสองตัวละครนะครับสองกระเป๋าหลังเป็นตัวละครชายตัวละครหญิงแตกต่างกันที่ลายของชุดที่เป็นไปตามธงชาติครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักตัวละครหนึ่งแล้วกันครับเป็น อันนี้แล้วกันครับ ทีมชาติอเมริกาครับตัวละครเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นมาตรฐานของ Fortnite นะครับคือรองเท้าบูทสูงมีสนับเข่าตัวละครก็ลายตามที่บอกไปเลยครับก็ถ้าเลือก ธงชาติอเมริกาก็เป็นสีแบบนี้เลยครับตัวละครถูกออกแบบมาให้ปิดตัวมิดชิด เน้นการเล่นสกีครับตัวกระเป๋าหลังก็เช่นกันมีกระเป๋าแล้วก็ตัวสกีติดอยู่ตรงนี้ครับ ตัวละครเนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อย V-buck นะครับหากใครชอบลายไหนหรือชอบทีมชาติไหนเนี่ยก็ลองมาใส่ดูครับ อันนี้เป็นตัวละครผู้ชายนะครับก็สีตามธงชาติเลยครับตัวละครถูกออกแบบมาให้เป็นมาตรฐานของ Fortnite เช่นเดียวกันมีสนับเข่าที่สูงครับตัวละครปิดตัวมิดชิด กระเป๋าหลังก็มีเอกลักษณ์ของธงชาติติดเอาไว้แล้วก็มีตัวของสกีครับหากใครไม่ชอบลายของธงชาติเนี่ยก็ยังมีลายปกติอยู่นะครับจะเน้นเป็นสีฟ้าครับแล้วก็มีคล้ายๆกับตัวเกล็ดหิมะ ตัวละครออกแบบมาคล้ายกันเลยครับก็แค่เปลี่ยนลายเท่านั้นเอง เน้นสีฟ้านะครับตัวละครผู้ชายก็เช่นเดียวกันครับ ราคาเท่ากันนะครับคือ หนึ่งพันห้าร้อย V-buck ผมมองว่าเออมันก็โอเคครับสำหรับใครที่มองหาชุดสกีเพราะว่า นานๆจะมีชุดสกีแบบนี้สักทีครับแต่ราคาค่อนข้างแรงครับ หนึ่งพันห้าร้อย V-buck เป็น bundle สองพันหนึ่งร้อย V-buck emote ห้าร้อย V-buck ครับ emote อันนี้เคยมาแล้วนะครับตัวเพลงเนี่ยจะเป็นแบบเฮ้เฮ้ เอเจเบเอประมาณนี้ครับห้าร้อย V-buck ก็เป็นเพลงลิขสิทธิ์ครับอันนี้ผมมองว่าเพลงเพราะนะโดดเด่นด้วยครับเป็น traversal สามารถกดใช้แล้วก็เคลื่อนที่ไปได้ครับเพลงเพราะนะลองมาฟังกันก่อนครับ ที่ขุดครับ ที่ขุดเสียงคมมาก ตัวที่ขุดเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนตัวรองเท้าครับแล้วก็มีตัวของสกีถือว่าออกแบบมาแปลกนะแล้วก็ดูสยองสยองเหมือนตัดเหมือนตัดขาคนออกมาเลยเนาะ <laughs> แต่ก็โอเคครับแปดร้อย V-buck เสียงก็ใช้ได้ครับ เอฟเฟกต์ตอนฟันก็เป็นแบบปกตินะครับสีเหลือง ในส่วนนี้ผมต้องบอกเลยว่าราคาค่อนข้างแรงครับแม้ว่าจะซื้อเป็น bundle แล้วก็ตามครับราคาก็ สองพันหนึ่งร้อย เนาะแถมไม่ได้ที่ขุดไม่ได้ท่าเต้นด้วยครับได้แค่ตัวละครกับกระเป๋าหลังผมมองว่าราคาอาจจะแรงไปนิดนึงครับแต่ถ้าใครชอบครับก็เลือกไปตัวละครผู้ชายคนนึงตัวละครผู้หญิงคนนึงก็ได้ครับหรือจะเลือกตัวละครผู้หญิงหรือตัวละครผู้ชายอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าตัว emote เนี่ยถือว่าโดดเด่นที่สุดแล้วครับ แพ็คอื่นๆก็ยังอยู่ครับกับ Assassin's Creed Bundle ครับใครที่ชื่นชอบเกม Assassin's Creed ผมบอกเลยนะตอนนี้ระบบปีนป่ายในเกมมันยังอยู่ใช่ไหมหลังจากที่ผมลองใช้ครับผมรู้สึกอินมากเลยเหมือนเราเล่นแบบ Assassin's Creed ไปด้วยอะแนะนำเลยครับใครเป็นแฟนคลับเกม Assassin's Creed ห้ามพลาดครับผมรีวิวไปแล้วนะไปดูย้อนได้ครับ แพ็คอื่นก็ยังอยู่ครับ Mecha-pop pack แพ็คสุดท้าย Golden Touch Quest Pack แล้วก็ตัวแพ็คลดราคาก็ยังอยู่ครับ ยังไงก่อนจากกันครับอย่าลืมใส่โค้ด ศูนย์สี่ chapter ด้วยเพื่อเป็นการสนับสนุนผมให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปยังไงเจอกันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ